สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับนิสสันเอกสหกรุ๊ปสาขาโคราชจอหอของเรานะครับ วันนี้ นี่ดู ปล่อยรถใหม่สิครับ รออะไรนะฮะสำหรับสาขาของเราขายดีอยู่แล้วนะครับอ่ะเราเชิญดูด้านหน้าเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น All New Almera นะครับผมนะฮะเป็นรุ่นตัวรองท็อปเขาเรียกว่ารุ่น V นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ รถรุ่นนี้ก็เราก็จะแต่งมารอบคันเลยนะครับ ก็เป็นสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตของตัวนี้นะครับจะเป็น Lycan นะครับผมนะฮะเป็นดำแดงนะครับ เป็นสไตล์ใหม่นะฮะออกแนวสปอร์ตนิดๆนะครับนะฮะกระจังหน้าก็จะดูใหญ่ๆขึ้นนะครับสำหรับสเกิร์ตรุ่นนี้นะครับก็ให้ดู รถของ Almera มีมิติมากขึ้น คล้ายๆกับรถที่เขาเรียกอะไรหน้าบานๆหน่อยเนาะก็ดูแบบสปอร์ตนิดๆนะครับนะฮะอ่ะพอมาดูด้านท้ายนะครับด้านข้างสเกิร์ตตัวนี้ก็จะมีขีดแดงด้านท้ายนิดหน่อยนะครับ เพิ่มให้รู้ว่าเราติดสเกิร์ตมานะครับแล้วเพิ่ม ไม่ต่ำมากทำให้รถไม่ต่ำมากนะครับตัวนี้นะฮะสำหรับสเกิร์ตตัวนี้นะครับผมอ่ะ นะฮะ ดูกันไปสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราเตรียมปล่อยมอบเอ้ยส่งมอบนะครับผมตัวนี้นะครับอ่ะดูด้านท้ายของเรานี่ด้านท้ายของเรานี่ก็ จะออกแนวทรงสวยๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า จะมีตัวหนังสือจอห์นวิกนะครับผมนะฮะ จอห์นก็หมายถึงชื่อนะครับ week ก็แปลว่าสัปดาห์นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับว่าเป็นคำขอของลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากคำได้คำว่าจอห์นวิกนะครับ เราก็เลยจัดให้นะครับ ไม่รู้เขาไปดูหนังเรื่องอะไรมานะครับผมนะฮะด้านท้ายของเราก็ดูสวยๆหน่อย สเกิร์ตรุ่นนี้ก็จะมี เขาเรียกอะไรอะชุบโครเมียมมาให้นะครับ ด้านท้ายนะครับ แล้วก็มีก้านรีดลมนะครับ เวลาเราใช้ความเร็วนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของ การรีดลมนะครับ ตัวนี้นะครับนะฮะก็จะดู หรูหราหน่อยนะครับ ด้านท้ายก็ดูเหมือนแบบท้ายใหญ่ๆนะฮะดูอูมนะครับ ก็ช่วยรถมีมิติมากขึ้นนะครับนะฮะอันนี้เราขัดเคลือบสีแล้วอ่ะเรามาดูภายในนะครับผมภายในหลักๆ ตัวนี้ก็จะมี นะครับ กล้องมองรอบคันนะครับผมนะฮะหน้าจอก็ 8 นิ้วนะครับนะฮะ หน้าเรือนไมล์ก็เป็นขนาด 7 นิ้ว TFT นะครับด้านหนึ่งบอกดิจิตอลด้านหนึ่งบอกเป็นอนาล็อกนะครับก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย D-shape นะครับเป็นพวงมาลัยตัดนะครับ ก็ให้เข้าออกได้สบายขึ้นนะครับพวงมาลัยของเราปรับได้ 4 ระดับด้วยกันนะฮะก็ต้องเรียนลูกค้าอย่างนี้ครับถ้าลูกค้า ได้ All New Almera ไปนะก็วิ่งทางไกลก็ให้ปรับพวงมาลัยต่ำนิดนึงนะครับเพราะว่าจะวางที่เท้าแขนได้พอดีกับขอบประตูนะครับผมแต่ถ้าวิ่งในเมืองเราใช้ลักษณะการเลี้ยวกันเยอะๆนะครับก็ให้ปรับสูงขึ้นนะครับผมเพื่อได้ง่ายต่อการสะดวกในการสาวนะครับหรือว่าการหมุนพวงมาลัยนะครับผมภายในก็ที่เราดูก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รถเตรียมส่งมอบดูด้านหลังนิดนึงครับดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็จะโอเคนิดนึงนะฮะตอนนี้นะครับภายในก็จะกว้างหรูหราเลยนะครับทีนี้ลูกค้าก็มาถ่ายรูปแล้วเนาะนะได้เลือกถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วเราก็แอบลูกค้านิดนึงมารีวิวนะครับตัวนี้ก็เสาอากาศก็อยู่ภายในกระจกนะครับจะเป็นเสาอากาศที่อยู่ในกระจกนะครับ บางคนลูกค้าก็ถามว่าเอ้ย เสาอากาศรถรุ่นนี้ไม่มีครับผมอยู่ในกระจกเราฝังอยู่ในกระจกนะครับนะฮะนี่เลยนะฮะให้รถแบบดูหรูเรียบนะฮะลบเสียงรบกวนน้อยลงนะครับผมอ่ะดูด้านท้ายครับผมโอ้ด้านท้ายก็จะกว้างนิดนึงนะครับตอนนี้นะฮะก็ใส่ถุงก๊อฟได้นะครับ2ลูกด้วยกันหรือ3ลูกนะฮะแล้วแต่นะครับมาพร้อมกับชุดปะยางนะครับโอ้โห ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้สำหรับชุดปะยางนะครับถ้าเกิดเหตุยางรั่วอะไรเงี้ยเราใช้ชุดปะยางไม่ต้องถอดล้อนะครับหรือว่าไม่ต้องมา หมุนประแจขึ้นแม่แรงให้เสียเวลานะครับ นะครับดูกันไปแล้วนะครับโดยรวมๆเป็นไงบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นิดนึงถ้าไม่ชอบก็กดนะครับนะก็พบกับทีมงาน นิสสันเอกสหกรุ๊ปสาขาโคราชจอหอนะครับผมได้เลยนะครับผมนะ เราก็ยังมีการไลฟ์แล้วก็มีการส่งมอบรถใหม่กันเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบอเมร่าสีดำนะฝากไว้นิดนึงนะครับก็ ศูนย์ของเราอยู่ตรงไหนครับศูนย์ของเราก็จะอยู่ตรงที่ทางไปจอหอนะครับตรงข้ามกับโกลบอลเฮาส์นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาหาน้าเกมได้นะครับ 091-017-9666 นะครับเราบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับ คนที่รักรถนิสสันนะครับอันนี้เดี๋ยวเราขอรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ All New Almera ของเราสวัสดีครับ